สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์300 กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เราจะพาไปจับฝูงกบ 1 ฝูงครับ ที่ 300 Garagelife Showroom ครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ คันแรกเลยครับ Porsche 718 Cayman ครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบสีแดง Semi Red ชุดแต่ง Tech Art ทั้งคันครับ รถออปชั่นค่อนข้างดีชุดแต่งเสียงท่งเสียงท่อคาร์บอนครบชุด ราคาที่เราเปิดขายครับ 5,590,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถ0บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 warranty หลังการขายให้คุณอีก 1 ปี และการันตีตัวถังให้คุณครับ เต็มสไตล์แบบ 300 Garagelife Showroom ครับ คันนี้ 5,590,000 บาทครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆ คันที่ 2 ครับ Porsche 911.1 นะฮะ หรือ 991.1 คันนี้ Last NA ขึ้นตำนานแล้ว เป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนที่เป็นคนชอบ Porsche ต้องมีสะสมไว้ 1 คันครับ 7,890,000 บาท ผมลดพิเศษเหลือ 7,490,000 บาท ออกรถ0บาท จัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้น warranty คุณ 1 ปีเต็ม เครื่องเกียร์นะฮะ แล้ว warranty ตัวถังรถทั้งหมดตามสไตล์ 300 Garagelife Showroom คันนี้ได้หลังคาซันรูฟเบาะแดงภายในแดงนะฮะ ล้อ Carrera สี Jet Black นะฮะ ออปชั่นค่อนข้างดีเป็น Carrera S ย้ำนะฮะ คันต่อไป คันนี้ Carrera S ครับ Aero Package บวกกับ Sport Design ออปชั่นไม่ว่าจะเป็นเบาะ lightweight lifting หลังคา แก้ว กระจกมองข้างคาร์บอน เครื่องเสียง Bose ต่างๆ ไฟหน้า matrix ออปชั่นล้นเลยครับ ราคา 15,900,000 บาทครับ มีไฟแนนซ์เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ สบายๆ ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะครับ ใช้เงินดาวน์แค่ล้าน 2 ล้านเอง สบายๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะ 15,900,000 บาท มี warranty คุณ 1 ปีเต็ม เครื่องเกียร์อีก แล้วก็ตัวรถทั้งหมดเรา warranty เหมือนสไตล์ 300 Garagelife Showroom ฮะ คันต่อไปครับ 992 เหมือนกันครับ คันนี้เป็น Carrera ธรรมดา Carrera ธรรมดาสีเกยอน ภายในดำแดงนะฮะ ออปชั่นเต็มเหมือนกัน มี lifting ของมันครบหมดครับ ราคาที่เราเปิด 12,900,000 บาท จัดไฟแนนซ์เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ ออกรถ0บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้น คันต่อไปฮะ คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งผมจะขายให้สำหรับแฟนคลับของ 300 Garagelife Showroom นะฮะ เราจะขายราคาเปิดดิวแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะได้นะ เฉพาะคันนี้เท่านั้น สีขาว Carrera White ปี 2020 warranty 0 AS ยังเหลือ รถคันนี้รถนำเข้า by AS มี warranty ครบหมด หายากที่สุดเพียงหนึ่งเดียวในตลาด ผมกล้ามาทำราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นฮะ ราคาคันนี้ 12,990,000 บาท ผมลดพิเศษเฉพาะในทำมาหาแดกคลิปนี้ครับ เหลือเพียง 11,990,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ ฟรี warranty AS ต่อจากการรับรองจากรถคันนี้เลยที่เหลือที่ AS นะฮะ แล้วก็ warranty ตัวถังให้คุณเต็มเปี่ยมครับ ตามสไตล์ 300 Garagelife Showroom รถคันนี้ได้สีขาว Carrera White ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ครบหมด สวยๆ ราคาดี ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนประมูลนะฮะสำหรับเลขอื่นใส่ใหม่ได้นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้คันนี้หรือได้ประวัติรายละเอียดตัวรถของแต่ละคันสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูม @30_garagelife ครับ ก่อนจากวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยครับ และเป็นกำลังใจให้เราง่ายนิดเดียวคอมเมนต์ด้านล่างครับสำหรับวันนี้ผมแชมป์300 ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยากขี่ซุปเปอร์คาร์อยากได้ซุปเปอร์คาร์ติดต่อ 300 Garage ครับ ออกรถ0 บาทผ่านง่ายอนุมัติเพียงวันเดียวครับ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garage Life คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ